เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปั๊มผมยอดไลค์ใน Facebook กันเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมกันได้ง่ายเลยเนาะก็ก่อนอื่นนะครับผมเรากดเข้ามาที่ Google แบบนี้นะครับผมเราก็มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า kmm-th นะครับผมพิมพ์ตามมาแบบนี้เลยเนาะ อ่ะแล้วพอพิมพ์ค้นหาตามกันมาได้แบบนี้แล้วนะครับผมเราก็จะเจอเว็บไซต์นี้เลยนะครับผมก็เรากดเข้าไปกันได้เลยนะผมกับในเว็บไซต์เนาะ อ่ะแล้วพอเรากดลงชื่อเออแล้วพอเรากดเข้ามาในเว็บไซต์ได้ผมในเว็บไซต์ก็จะมีได้ลงชื่อเข้าใช้งานกับสมัครสมาชิกกันนะผมใครที่ไม่มีสมาชิกเรากดสมัครกันไปได้เลยเนาะอ่ะก็กดสมัครไปนะครับผม อ่ะเรากดสมัครกันมาแล้วก็จะมีเรื่องกรอกชื่อผู้ใช้งานแล้วผมกดอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรไปแบบนี้ด้วยเนาะแล้วก็ติ๊กตรงนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะผมกดสมัครไปเท่านี้ก็เป็นการสมัครได้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมแบบง่ายๆเลยเนาะอ่ะหรือใครที่มีบัญชีแล้วจะลงชื่อใช้งานก็เรากดลงชื่อใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยนะครับผมหรือว่าจะกดย้อนกลับกันไปเนาะก็แล้วแต่เลยนะครับผม อ่ะเราก็กดลงชื่อใช้งานกันไปเนาะ อ่ะแล้วพอเราลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วนะผมในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมก็ได้มีบทหมู่และบริการให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกทำการกันได้แล้วก็จะมีหมวดแล้วก็จะมียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้กับเราที่จะสามารถมาทำการกันในส่วนตรงนี้ได้เนาะหรือใครนะครับผมที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงนี้แล้วจะเติมเงินนะครับผมก็เรากดไปที่ตรงนี้ก็ได้นะครับผมที่คำว่าเติมเงินเนาะ อ่ะแล้วเรากดกันมาได้ที่เติมเงินนะครับผมในหน้าต่างของการเติมเงินก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมกับเราสามารถที่จะเข้ามาเติมเงินกันได้เนาะก็จะมีช่องทางการเติมเงินให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้นะผมเป็นหกช่องทางแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเติมกันได้เนาะจะสแกน คิว อาร์ Code จะอั่งเปา wallet จะโอนเงินแบบเนี้ยสลิปหรือจะ True Money Wallet Cryptocurrency หรือ Perfect Money อะไรแบบนี้ผมเราก็เลือกกันไปได้เลยนะผมตามที่สะดวกเนาะอ่ะก็ตามแบบนี้เลยนะผมในการเติมเงินเนาะแล้วพอเราเติมเงินกันไปได้แล้วคราวนี้เราก็กดกลับมาที่หน้าต่างเดิมของเรากันได้เลยเนาะ อ่ะแล้วเรากลับมาหน้าต่างเดิมของเราแล้วทีนี้เราก็เลือกแพลตฟอร์มและบริการที่เราต้องการจะทำการกันนะผมเราเลือกไปเลยเนาะอ่ะ Facebook นะผมกดไปอ่ะพอเราเลือกหมวดหมู่ไปได้ที่เป็นอันนี้ผมเราก็มาเลือกหมวดหมู่ต่อแล้วผม อ่ะเราก็เลือกผมเมื่อกี้เราจะปั้มไลค์ของ Facebook เนาะอ่ะผมจะเลือกเป็นบริการแนะนำของ Facebook กันไปเลยแล้วกันนะผมก็กดไปเนาะอ่ะแล้วคราวนี้เราจะปั้มไลค์เราก็เลือกกันดูผมปั้มไลค์นะปั้มไลค์ผมจะเลือกเป็นปั้มไลค์อันแรกนี้เลยแล้วกันอ่ะผมก็กดไปเนาะอ่ะแล้วพอเราเลือกไปได้แบบนี้แล้วนะผมเราก็กลับมาที่โพสต์ Facebook ของเรานะผมเพื่อมาทำไอ้เพื่อมาคัดลอกลิงก์ แล้วไปลิงก์ของโพสต์ Facebook เรากันมาแล้วคราวนี้ก็ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้ผมเราก็ใส่จำนวนที่ต้องการจะปั๊มไปเลยนะครับผมเราก็ใส่ไปเนาะ อ่ะใส่ทางลิงก์แล้วจำนวนได้แบบนี้เรากดสั่งซื้อไปได้เลยนะผมก็ง่ายๆเท่านี้เองเนาะ แล้วพอเราสั่งซื้อไปแล้วก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะผมว่าได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วอะไรแบบนี้ผมก็จะเสร็จแบบนี้เลยผมง่ายๆเลยเนาะอ่ะแล้วหลังการสั่งซื้อไปคำสั่งซื้อของเราก็จะเป็นออเดอร์ดิ้งอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมเป็นประวัติการสั่งซื้อกับเราที่สามารถกดเข้ามาดูกันได้ อ่ะแล้วเรากดเข้ามากันในประวัติการสั่งซื้อก็จะมีการแจ้งบอกออเดอร์สถานะรายละเอียดออเดอร์แบบนี้กับเราที่จะสามารถดูกันได้นะผมเป็นแบบนี้เลยเนาะอย่างออเดอร์ที่ทำการไปสักครู่นี้แล้วผมก็มีทางไอ้ก็มีการแจ้งมาจากเว็บไซต์แล้วผมว่ากำลังดำเนินการเนาะทีนี้ก็เราเรากันไปก่อนสักครู่นะผมไม่ต้องจะรออะไรเร่งรีบอะไรมากมายเลยนะผมกำลังดำเนินการเนาะอ่ะครับผมหรือว่าในระหว่างนี้ที่เรารอออเดอร์ของเรากำลังดำเนินการกันอยู่แล้วผมหากว่ามีใครเกิดสนใจบริการไหนหรือเพิ่มเติมในทางเว็บไซต์แล้วผมเราอยากจะดูบริการอะไรเพิ่มเติมเนาะแล้วก็สามารถที่จะกดมาที่ตรงนี้กันได้นะครับผมที่คำว่าบริการเนาะอ่ะแล้วเรากดเข้ามากันแล้วในส่งบริการนะผมเราเข้ามาก็จะหน้าต่างเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ไม่ใช้การเอ้ยก็จะมาสามารถที่จะมาดูบริการได้นะผมเป็นแบบนี้เลยเนาะสนใจบริการอันไหนเราอยากจะดู อะไรเป็นการฆ่าเวลาเราก็สามารถที่จะเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยนะครับผมแถมช่วงนี้นะผมเหมือนทางเว็บจะมีการให้เราทดลองใช้ฟรีกันได้ด้วยนะผมแบบนี้ด้วยเนาะใครสนใจจะลองใช้งานก่อนแล้วก็ใช้ฟรีแล้วผมก็สามารถที่จะมาได้แล้วก็มาดูได้เนาะอ่ะก็ตามแบบนี้เลยนะครับผมหรือว่าในระหว่างนี้ใครเกิดมีปัญหาในการใช้งานในการสั่งซื้อไปแล้วอยากจะแจ้งปัญหาแอดมินนะผมเราก็สามารถที่จะกดมาที่ตรงนี้กันได้นะผมที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เนาะแล้วก็จะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะกดนะผมไปแจ้งปัญหาแอดมินได้เนาะ อ่ะเมื่อกี้ก็เสียงหายแล้วผมก็ต้องขอโทษด้วยเนาะอ่ะก็นี่ครับผมเป็นการติดต่อกับแอดมินนะผมให้เรากดกันได้ผมใครที่เกิดปัญหาเนาะอ่ะและในส่วนการแจ้งปัญหาแอดมินนะผมก็ได้มีช่องทางให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกกันได้ด้วยแล้วผมในการแจ้งปัญหาแอดมินเนาะใครสะดวกช่องทางไหนในการที่จะแจ้งปัญหาแอดมินเราก็เลือกกันไปได้เลยผมจะเป็นการแจ้งกับแอดมินผ่านช่องตัวช่วยเหลือหรือว่าจะเป็นผ่านช่องทางไลน์นะผมเราก็สามารถที่จะติ๊กกันได้เลยแล้วผมเราก็เข้าไปแจ้งพิมพ์รายละเอียดอะไรกันไปเนาะอ่ะก็ตามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาเนาะหรือใครที่ใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเลยนะผมเราอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามเราดูแล้วผมเราก็สามารถที่จะกดมาที่ตรงนี้กันได้นะผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะ อ่ะเราเข้ามากันแล้วในการแนะนำเพื่อนนะผมในหน้าต่างของการแนะนำเพื่อนก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมกับเราสามารถเข้ามาแล้วก็มาแนะนำเพื่อนกันได้ง่ายเนาะเพียงเข้ามาแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้นะผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราแล้วผมให้เพื่อนให้คนรู้จักของเรากดคลิกเข้ามาในลิงก์นะผมที่เราส่งมาแล้วเขาก็จะเด้งเข้ามาในเว็บไซต์ผมทีนี้ให้เขาสมัครแล้วก็ทำการอะไรต่างๆไปที่เราจะแนะนำหรือว่าแล้วแต่เขาตอนนี้ก็เป็นการแนะนำได้เป็นที่เรียบร้อยแบบง่ายๆเลยเนาะอ่ะผมก็พูดอะไรกันไปบ้างแล้วผมก็ลองกลับมาดูที่ยอดไลค์ของ Facebook เรากันดีกว่าโอ้โหตอนนี้เป็นไงบ้างเลยเนาะอ่ะมันกำลังดำเนินการขึ้นแล้วนะผมลองดีหน้าจอดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะลองดีหน้าจอดูครับผม อ่ะแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่นะผมตอนนี้ยอดไลค์ Facebook ของเราก็ได้กำลังดำเนินการเพิ่มขึ้นมาจนเป็นแบบนี้แล้วผมก็เพิ่มขึ้นมาเยอะมากแล้วนะผมตอนนี้เลยเนาะอ่ะใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำตามผมก็เข้ามาทำตามกันได้ง่ายเลยนะผมกับเว็บไซต์ kmm-th เนาะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ให้นะผมใครที่สนใจจะเข้ามาทำตามก็กดเข้ามาในลิงก์เข้ามาทำตามที่ผมบอกกันไปได้เลยผมกดสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่เนาะอ่านี่เลยผมเว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการเลยนะผมแบบของผมเนาะหรือว่าถ้าใครที่ยังไม่ดำเนินการนะผมก็อาจจะต้องรอไปก่อนสักครู่ไม่ต้องใจร้อนเลยเนาะอ่ะก็มีเพียงเท่านี้เลยนะผมสำหรับขั้นตอนในวันนี้เนาะผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมก็ฝากไว้ในเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะผมก็ขอบคุณนะครับที่รับชมจนถึงตอนนี้เนาะผมพูดอะไรผิดไปผมก็ต้องขอโทษด้วยแล้วผมหากว่าพูดเร็วไปพูดอะไรให้สับสนไปก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับผมในวันนี้เนาะอ่ะเป็นว่าผมต้องจบคลิปแล้วนะผมก็ขอบคุณนะครับ